วันนี้เรามากับ Gaming Notebook อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้คือ ASUS TUF Gaming เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หก เอช เอ็ม นะครับ กับงบประมาณค่าตัวที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาท หรือว่า สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ งบประมาณแบบประมาณเนี้ย หลายๆคนจะงงละ เฮ้ย ได้คาบเกี่ยวอะนะ อาร์ โอ จี TUF Gaming หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะว่า ASUS เองเนี่ยเขามี Product Segment อยู่หลายอย่างพอสมควรนะครับสำหรับ Gaming Notebook เนี่ย TUF Gaming จะเป็นรุ่นที่เน้นประหยัดกว่า อาร์ โอ จี นะครับ ประหยัดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่างานประกอบหรืออะไรมันแย่นะ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้ดีเท่า อาร์ โอ จี เท่านั้นเองนะครับ อาร์ โอ จี จะเป็น segment ที่ High End กว่า หรูหรากว่า และดูดุดันกว่านะครับ แล้ว อาร์ โอ จี บางตัวราคาไม่ถึง สี่หมื่น แต่ TUF Gaming ตัวนี้มันประมาณ สี่หมื่นสอง พัน เกือบเกือบ สี่หมื่นสามพัน มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ หลักๆแล้วนะครับ สเปคภายในก็แตกต่างกัน TUF Gaming ตัวนี้เป็น TUF Gaming ที่มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ในขณะที่ อาร์ โอ จี ที่มันเป็น segment สูงกว่าเนี่ย และราคาถูกกว่า ตัวนั้นสเปคการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ซึ่งก็แน่นอนว่าความแรงมันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเลือก TUF Gaming หรือว่า อาร์ โอ จี เนี่ย คุณไปชั่งน้ำหนักกันเองนะครับ ว่าคุณเน้นเรื่องไหนมากกว่านะครับ ถ้าเน้นเรื่องสเปคภายในว่ามันแรงต่อราคาที่คุ้มค่าเนี่ย TUF Gaming จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าคุณเน้นเรื่องงานประกอบที่ดีฟีเจอร์อะไรต่างๆ ที่ตัว TUF Gaming ไม่มี และความเป็น High End ของแบรนด์ อาร์ โอ จี เนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าคุณต้องไปเลือก อาร์ โอ จี ถึงแม้ว่าในราคาใกล้เคียงกันสเปคมันจะต่ำกว่า TUF Gaming ก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคุณเคยดูรีวิวอื่นๆของผมแล้วที่เป็น TUF Gaming เอฟ สิบห้า เนี่ยคุณจะข้ามไปดูผลทดสอบเลยก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ดูอยากดูเต็มๆผมก็อธิบายให้เหมือนเดิมเต็มๆเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรารับเงินเข้ามาเท่าเดิม เราก็ต้องรีวิวเขาเหมือนเดิมนะฮะโอเค อย่างแรกนะครับน้ำหนักตัวเป็นยังไง ตัวนี้ประมาณ สองกิโลกว่าต้นๆนะครับ สองจุดสอง ถึง สองจุดสาม กิโลกรัม ก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming ที่เบาที่สุดนะครับ แต่มันก็เป็นน้ำหนักมาตรฐานของปัจจุบันนะคุณยังคงสามารถพกพาได้ถือมือเดียวได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าพกทั้งวันก็อาจจะหนักเหมือนกันนะครับอะแดปเตอร์ของมันนี่ก็เป็นอะแดปเตอร์ที่ไม่ได้ใหญ่นะครับ น้ำหนักประมาณ หกร้อย กรัมนะครับ ผมตีว่ารวมๆโน้ตบุ๊กกับอะแดปเตอร์เนี่ยถ้ามันรวมกันแล้วไม่เกิน สาม กิโลกรัม ถือเป็นอะไรที่รับได้และยังคงพกพาได้อยู่ ด้านหลังของตัวเครื่องเขานะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่อลูมิเนียมนะครับ ก็ดูหรูหราแหละเท่าที่ผมบอกไปนะว่า TUF Gaming มันเป็นตระกูลประหยัด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ประหยัดคือมันก็ต้องดูดีในระดับหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่โน้ตบุ๊กแบบก๊องแก๊งอยู่แล้วนะฮะ เอาไปตั้งที่ไหนก็ดูไม่ผิดที่ผิดทางครับ วัสดุอลูมิเนียมแบบนี้ยังคงดูเป็นโน้ตบุ๊กที่ทำงานก็ได้เล่นเกมก็ได้นะครับ ไฟ แอล อี ดี ไม่ได้มีมาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่ามีสกรีนคำว่า ที ยู เอฟ อยู่ตรงนี้นะฮะ ฟอนต์ต่างๆเนี่ยจะเป็นเหมือนฟอนต์รายการอาหารนะครับ การรักษาความสะอาดเป็นยังไงตัวนี้ก็จะมีคราบขี้เหงื่อขึ้นได้พอสมควรนะ แต่ว่ารักษาง่ายมากนะครับ แค่เช็ดมันก็ออกแล้ว ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นจอขนาด สิบ ห้าจุดหก นิ้วนะครับ ซึ่งขนาดนี้มันก็เป็นขนาดมาตรฐานของ gaming โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ในตลาดนะครับ อาจจะมี สิบหก นิ้วบ้าง หรือว่า สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมองแบบขนาด standard เนี่ยก็คือแบบนี้นะฮะ resolution ของจอตัวนี้นะครับ ก็มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ในขณะที่ refresh rate เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ไม่ได้สูงและก็ไม่ได้ต่ำนะครับ ต่ำสุดก็เป็นพวก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะสำหรับ Gaming Notebook ส่วนโน้ตบุ๊กธรรมดาหรือคอมทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมามองที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยมันก็มากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ประโยชน์มันคืออะไรนะครับ เวลาคุณเล่นเกมเนี่ยสะบัดเมาส์ไวๆก็จะรู้สึกว่ามันลื่นไหลกว่านะครับ แล้วก็เวลาคุณขยับเมาส์ใน Windows เนี่ยลองมาจับวนๆเงี้ยก็จะรู้แล้วนะครับว่ามันลื่นกว่า หกสิบ เฮิรตซ์อยู่พอสมควร นอกจากนั้นยังมี Adaptive Sync ด้วยนะครับ Adaptive Sync นี้ก็จะป้องกันในเรื่องของภาพฉีกภาพขาดอะไรอย่างนั้นนะฮะ มาต่อที่เรื่องของคุณภาพของตัว Panel บ้างนะครับ Panel ตัวนี้น่าเป็น ไอ พี เอส อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามองด้านไหนก็อย่างที่เห็นว่าสีมันไม่ได้มีผิดมีเพี้ยนอมเหลืองอะไรนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ คุณจะหวังเรื่องสีให้มันดีเหมือนโน้ตบุ๊กเกรดโปรไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีเขียนมาในสเปคอะว่ารองรับ เอส อาร์ จี บี กี่เปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี ทรี รองรับหรือเปล่า แต่จากตาผมเนี่ย ผมไม่ได้เป็นเครื่องวัดนะ แต่ว่าที่ผมรีวิวโน้ตบุ๊กมาเยอะพอสมควรก็รู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ใช่จอที่ดีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเล่นเกมเฉยๆ หรือว่าตัดต่อรูปเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันรับได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจอสมัยนี้มันดีกว่าจอโน้ตบุ๊กสมัยก่อนเยอะ เพียงแค่ผมก็ไม่อยากให้คุณไปเทียบกับโน้ตบุ๊กที่มันราคาสูงกว่านี้หลายๆหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ความสว่างก็ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ ในสตูดิโอเนี้ยไฟผมแรงพอสมควรอ่ะอาจจะใกล้เคียง outdoor ในวันที่แดดไม่ได้สว่างมากนะครับ คุณก็ลองดูเองแล้วกัน นี่คือความสว่างสูงสุดนะครับ ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวจะเปิดสีขาวให้ดูนะครับ จะหาว่าไม่แฟร์เปิดจอสีดำๆ ก็ยังคงสู้แสงไม่ไหวอยู่ดีอะครับ อย่างที่คุณเห็นตรงนี้เลยฮะ เห็นไหม และด้านบนเองนะครับ ก็ยังคงมีเว็บแคมอยู่นะครับ ในขณะที่ อาร์ โอ จี บางตัวเนี่ยเขาไม่มีนะครับ บางคนอาจจะมองว่ามีมาให้ก็ดีกว่าไม่มี หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องให้มาก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ ด้านข้างก็ยังคงมีไมโครโฟน noise cancellation นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีระบบ เอ ไอ noise cancellation ในซอฟต์แวร์ของเขานะครับ พูดง่ายๆว่ามันออกแบบมาสำหรับการทำ voice call video conference หรือว่าการคุยกันในเกมเพื่อตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ เหมาะกับยุค work from home อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเป็นฟีเจอร์ที่เขาพยายามโปรโมทกับโน้ตบุ๊กตัวนี้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเค ส่วนตัวจอเองเนี่ยการพับเป็นยังไง พับได้สูงสุดประมาณนี้นะครับ ถือว่าก็กลางๆนะไม่ได้เยอะอะเวลาคุณจะชันเข่าเล่นอะไรแบบนี้มันก็ยังคงไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเล่นบนโซฟาเนี่ยคุณอาจจะต้องการจอที่พับไปเกือบสุดอย่างนั้น แล้วก็ถ้าโดนกระแทกก็อาจจะหักได้นะครับ แต่ว่าสำหรับ Gaming Notebook อย่าไปซีเรียสมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็คงจะนั่งเล่นหรือว่ายืนเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ จะเห็นว่าพวกดีไซน์การออกแบบอะไรต่างๆเนี่ย TUF Gaming เขาจะเน้นให้มันดูแบบดุดันตามสไตล์ของอุปกรณ์ทางการทหารนะครับ เพราะว่ามันไม่เรียบเลยนะครับ หลายๆจุดเนี่ยก็จะมีจุดที่ออกแบบมาเหมือน grip ปืนเหมือนด้ามปืนอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ต่างๆ จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ texture เนี่ย มันไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าเขาพยายามทำออกมาให้เหมือนกับอลูมิเนียมขัดเสี้ยนอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะ การรักษาความสะอาดเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มันก็กลางๆครับ ไม่ได้สกปรกง่าย แต่ก็ไม่ได้รักษาความสะอาดง่ายมากเช่นเดียวกัน Layout ของคีย์บอร์ดนะครับ ในส่วนของ TUF Gaming เนี่ยจะสู้ อาร์ โอ จี ไม่ได้อย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ อาร์ โอ จี หลายตัวเนี่ยเขาจะมีพวกเอ่อปุ่ม Mute Volume Up Volume Down หรือว่าปรับรอบพัดลมเข้า Armoury Crate อะไรอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับไอตัวนี้คุณยังคงต้องใช้ เอฟ เอ็น แล้วก็กดอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่เสียเวลาพอสมควรนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมฮะ สเปคตัวนี้จะคุ้มกว่าตัว อาร์ โอ จี แต่ว่า อาร์ โอ จี มันก็จะมีฟีเจอร์อะไรที่ TUF Gaming ตัวนี้ไม่มีไง ส่วน Layout Keyboard จริงๆแล้วเนี่ย ASUS รุ่นใหม่ๆ มันจะเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเป็น Layout ที่ผมไม่มีข้อติอะไรเลยนะครับสำหรับคนไทยสำหรับคนที่ใช้คีย์บอร์ดเดสก์ท็อปมาเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องปรับความเคยชินนะครับ ปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษาขนาดมาตรฐานนะครับ ลูกศรทุกปุ่มเนี่ยถึงแม้มันจะเล็กก็ตามแต่ว่าขนาดอย่างน้อยมันยังเท่ากันนะเนาะ เพราะว่าบางแบรนด์เขาเอ่อไอ้ลูกศรซ้ายขวาตัวใหญ่แต่ขึ้นลงเนี่ยมันแชร์ปุ่มกันครึ่งๆนะครับ อันนี้ไม่เป็นนะ แล้วก็ number pad ตัวนี้ยังคงมีมาให้นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่า Num Lock อะไรต่างๆ มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรเลย ที่อาจจะต้องปรับเล็กน้อยก็แค่ในเรื่อง F key แถวบนที่มีขนาดเล็กกว่า Desktop เท่านั้น แต่มันก็ไม่ใช่ปุ่มอะไรที่คุณไปใช้บ่อยแต่อย่างใดอะ อาร์ จี บี ตัวนี้มันก็มีนะครับ ฟอนต์มันก็ลอดได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งไทยทั้งอังกฤษแต่ความสว่างมันก็ไม่ได้สว่างสะใจเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆว่าเวลาคุณอยู่ในที่มืดเนี่ยก็จะเห็นอย่างชัดเจนแต่พอเข้าที่สว่างมันก็ไม่ได้มีความฟุ้งฟิ้งอะไรออกมาชนะแสงไฟแต่อย่างใดนะครับ feeling การใช้งานนะครับ มันยังคงมีความ mushy หรือว่าความหยิ่ยๆในระดับหนึ่งนะครับ ในที่นี้แล้วแต่คนชอบนะหยิ่ยๆในที่นี้พิมพ์งานไปมันไม่มันนะครับ มันจะแบบไม่ไม่ได้รู้สึกมีแรงดีดกลับสู้มือเราเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมองในเรื่องของความสบายความไม่เมื่อยเนี่ยตัวนี้คุณพิมพ์งานยาวๆก็ไม่เมื่อยนะครับ อย่างเวลาคุณกระแทกแรงๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมี cushion หรือว่ามันมีหมอนรองรับด้านล่างเล็กๆ ไม่ให้คุณปวดปลายนิ้วแต่อย่างใด เวลาเล่นเกมนานๆลงน้ำหนักเป็นคนที่ใส่อารมณ์ตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการไฮไลท์มาเป็นสีขาวนะครับ ไฟ อาร์ จี บี จะลอด สาม ปุ่มนี้ชัดมากขึ้นนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ ผมอยากให้ทุกปุ่มเนี่ยมันเรียบเท่ากันมากกว่า ส่วน Touchpad นะครับ จะเห็นว่ามันก็เป็น Touchpad ที่เป็นแบบแข็งนะครับ นั่นหมายความคุณไม่สามารถกดลงไปตรงบริเวณนี้ได้นะครับ ยังไงคุณก็ต้องใช้นิ้วชี้ลากหรือว่านิ้วโป้งกดนะครับ ยกเว้นว่าคุณถนัดกับการ tap แบบ tap เฉยๆเนี่ย ตัวนี้มันสามารถใช้ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบให้มันแข็งๆ เพราะเวลากดอะไรต่างๆเนี่ยมันรู้สึกมั่นคงดี แต่ว่าคลิกด้านล่างเนี่ยครับ ไอ้คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยมันเป็นคลิกแบบนุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้งานได้ไม่มีติดขัดอะไร มาดูพอร์ต ไอ โอ กันเลยนะครับ ไอ โอ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเรียงกันอยู่เป็นตับบริเวณครึ่งบนตรงนี้นะครับ โดยที่จะมีช่อง ดี ซี in นะครับ แล้วก็ช่อง อาร์ เจ สี่สิบห้า Gigabit LAN นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Super Speed สอง ช่องนะครับ เฮ้ย อันนี้มันมีจุดหนึ่งที่ผมชอบตรงที่ไอช่อง Super Speed Type A เนี่ย มันวางห่างกันในระดับที่โอเคนะครับ ในขณะที่บางตัวเนี่ย แม้กระทั่ง อาร์ โอ จี บางตัวเองก็ตามนะครับ เขาวางกันชิดไปหน่อยทำให้แบบ ถ้าคุณใช้thumb drive หรือที่มันใหญ่กว่ามาตรฐานเนี่ย ช่องข้างมันจะใช้ไม่ได้ด้วยตัวนี้เหมือนเขาคิดมาดีกว่า gen ก่อนก็คือเขาสามารถเสียบ thumb drive ขนาดใหญ่ สอง ตัวได้พร้อมกันนะครับ แล้วต่อมาก็จะมี ยู เอส บี Type C นะฮะ อันนี้สเปคที่ขายในไทยไม่แน่ใจว่าจะเป็น รองรับอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีlabel เขียนมานะ บอกไว้เฉยๆนะครับ ต่อมาครับจะเห็นว่ามันมีช่องไมโครโฟน สามจุดห้า combo หูฟัง ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเห็นว่ามี ยู เอส บี Type A Super Speed อยู่ หนึ่ง ช่องนะครับ อันนี้ผมว่าดีนะ Layout การวางของมันเนี่ยดีกว่า อาร์ โอ จี บางรุ่นด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า อาร์ โอ จี เนี่ยบางตัวไม่มีฝั่งขวาไม่มีพอร์ตอะไรเลยอะส่วนด้านล่างคุณจะเห็นดีไซน์ของช่องดูดอากาศที่มันจะเป็นเหมือนแบบ honeycomb เหมือนลายรังผึ้งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบภายในเนี่ยจะมีพัดลมที่เป็นใบพัด แปดสิบสาม ใบอยู่ สอง ตัวนะครับ ซึ่งเรื่องเสียงตัวนี้เป็นยังไงนะครับ จากการใช้งานผมเปิดโหมดเทอร์โบนะ อันนี้บอกตรงว่ามันไม่ได้ดังเลยนะครับ มันสามารถเปิดโหมดเทอร์โบได้ โดยที่คุณเล่นเกมแล้วมันไม่ได้หงุดหงิด มันไม่ได้รู้สึกแบบมีเสียงฝนตก หรือว่าเสียงซ่าอะไรแต่อย่างใดนะครับ ยังคงสามารถฟังเสียงของลำโพงได้อยู่โดยที่พัดลมมันไม่ได้กลบครับ ต่อมานะครับลำโพงนะฮะตัวนี้มันจะมีช่องอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ช่องออกมาด้านข้างเล็กน้อยนะครับ แนะนำว่าอย่าไปวางบนเตียงวางบนผ้าปูที่นอนนะ เพราะว่าขารองของมันเนี่ยไม่ได้สูงเลยนะครับ ถ้าคุณไปวางบน texture นุ่มๆเนี่ย โดนปิดเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีออกมาด้านข้างได้เล็กน้อยนะครับ แต่ยังไงก็ตามวางบนโต๊ะเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมว่ากลางเลยอ่ะ กลางไปทางโน้ตบุ๊กเลยอะครับ มันไม่ได้มีอะไรที่ผมฟังรู้สึกว่าโอ้โหดีนะ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เสียงธรรมดามากนะครับ สู้ อาร์ โอ จี ไม่ได้อย่างสิ้นเชิง แต่ยังไงก็ตามนะครับ คุณเอาไปฟังวิดีโอ YouTube ฟังผมบ่นๆทุกวันอย่างเงี้ยมันโอเคนะครับ แต่ถ้าคุณไปฟังเพลง หรือว่าดูภาพยนตร์อันนี้ผมไม่ให้ผ่าน มาต่อกันที่สเปคนะครับ ตรงนี้แหละที่หลายคนสนใจนะครับว่ามันดีสักแค่ไหนและมันคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะก่อนที่คุณจะซื้อของก่อนที่จะดูรีวิวเนี่ยคุณควรจะมีงบในใจอยู่แล้วนะครับว่าคุณอยากได้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เอช นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็น Tiger Lake แบบ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แปด core สิบหก thread ตัวเลข แปด core สิบหก thread ตรงนี้แน่นอนนะครับ มันเล่นเกมเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ คุณจะเอาไปตัดต่อวิดีโอเล็กน้อยๆอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าในกลุ่มของโน้ตบุ๊กเนี่ย แปด core สิบหก thread ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่คุณจะชอบ Intel เอ เอ็ม ดี อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวนี้มันก็เป็น ซี พี ยู ที่โอเคเลยนะครับ ถัดมาที่ในส่วนของ Memory นะครับ ตัวนี้ให้มาแล้ว สิบหก กิกนะครับ เหมาะกับการเล่นเกมแล้วนะ แต่ว่าเสียดายที่ยังคงเป็น Single Channel อยู่นะครับ ความจุเนี่ยโอเค แต่ว่า Single Channel เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับ แต่อย่าไปซีเรียสมากมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อาจจะประสิทธิภาพสู้ Duo ไม่ได้เท่านั้นเอง ส่วนชิปกราฟิกนะครับ มันจะมีมาให้ สอง ตัวนะครับ ไอตัว Intel ซี พี ยู ตัวนี้มันไม่ใช่ Iris Xe นะครับ แต่ว่ามันเป็น Intel ยู เอช ดี ธรรมดา เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นเรื่องประสิทธิภาพในการประมวลผลอะไรนะครับ ยังไงก็ตามนะครับไอพวกฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆ Basic Basic Quick ซง Quick Sync เนี่ยมันก็ยังคงใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนการ์ดจอฝั่งเล่นเกมเนี่ยมันสับมาเป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ซึ่งผมบอกไว้หลายเทปแล้วและเทปนี้ก็จะขอเล่นอีกทีหนึ่งนะครับว่าการ์ดจอสำหรับโน้ตบุ๊กเล่นเกมตัวต่ำที่สุดที่ใช้งานได้จริงและเหมาะสมเนี่ยคือ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ซึ่งตัวนี้ให้มานะครับทำไม สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ผมไม่ให้ผ่าน ก็เพราะว่าคือ จี พี ยู มันก็แรงนะครับ แต่ว่า Memory ของ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti มีแค่สี่กิกไงไลท์สี่กิกเนี่ยเกมปัจจุบันเนี่ยคุณก็ปรับสุดไม่ได้แล้วนะครับ บางเกมเพราะว่ามันแรมเต็มแม้กระทั่งคุณจะเล่นแค่ Full HD ก็เถอะ แต่ว่าหกกิกเนี่ยมันยังปรับสุดได้ทุกเกมอยู่นะครับ และ สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้มันให้มา หกกิกไงฮะ เพราะฉะนั้นคุณมองว่าถ้าคุณต้องการจะเล่นเกม และเปิด Ray Tracing อะไรต่างๆเนี่ย สามศูนย์หกศูนย์ ควรจะเป็นตัวเริ่มต้นของตระกูล RTX ที่คุณจะเอาไปพิจารณานะครับ ถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าจะไปเล่น Ray Tracing หรือว่าปรับสุดเนี่ยโอเค สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็ได้ แต่ในงบประมาณเดียวกันก็อย่างที่บอกนะครับว่า TUF Gaming มันคุ้มค่ากว่า เพราะว่ามันให้ สามศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้มานะครับ ส่วนกำลังวัตต์ตัวนี้ให้มาที่ เก้าสิบห้า วัตต์นะครับ อาจจะไม่ได้สูงสุดสำหรับ สามศูนย์หกศูนย์ เนาะ เพราะว่า สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยเห็นมีร้อยกว่าวัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็แน่นอนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แรงกว่า ความร้อนก็จะปล่อยออกมามากกว่าด้วยนะครับ ยังไงก็ตามผมแนะนำว่าให้มอง วี แรม ไว้ว่าถ้า หกกิกเนี่ยคุณก็สบายใจไปได้อีกประมาณ สองถึงสาม ปีอะเดี๋ยวมาดูผล test กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ อันแรก สาม ดี Mark นะครับ คะแนนตรงนี้เอาจริงๆผมก็ไม่ได้อยาก test อะไรหรอก เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ คุณดูไปคุณก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ แต่ในการรีวิวเนี่ยมันมีประโยชน์มาก เพราะว่าคุณสามารถเอาตัวเลขตรงนี้ไปเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไปได้นะครับ แล้วคุณก็ตัดสินได้เลยนะครับว่าตัวไหนมันแรงกว่า สาม ดี Mark น่าสนใจตรงที่คุณสามารถทดสอบดูได้หมดนะครับ มันทดสอบทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอ แล้วก็ Memory อะไรต่างๆนะครับ คะแนนดูออกมา Time Spy เป็น ดี เอ็กซ์ สิบสอง Port Royal เป็น Ray Tracing แล้วก็ Fire Strike เป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด Extreme คือ ทู เค ส่วน Fire Strike ธรรมดาคือ Full HD นะฮะ ถัดมาในส่วนของการเล่นเกมบ้างนะครับ เกมแรกนะครับ Shadow of the Tomb Raider นะครับ อันนี้ผมไม่หงุดหงิดเลยนะ เพราะว่าผมปรับสุดได้ทุกอย่าง เปิด Highest เปิด Ray Tracing นะครับ Full HD ยังคงได้ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เฟรมต่อวินาทีโดยเฉลี่ยนะครับ ถัดมาเป็น Red Dead Redemption สอง นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่โอเคนะ ทั้งด้านการกินสเปคที่มันกินแบบพอสมควรอะแต่ว่าเวอร์ชั่นใหม่แล้วมันก็มี ดี แอล เอส เอส มีอะไรเข้ามารองรับเนาะซึ่งก็จะทำให้ frame rate เนี่ยมันดีขึ้น แต่ยังไงก็ตามนะครับ Full HD ดี แอล เอส เอส แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับมีประโยชน์ตอน ทู เค โฟร์ เค ซึ่งโน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า test มาให้ดูนะครับ เปิดสูงสุดทุกอย่างนะครับ เฟรมได้ประมาณ หกสิบเอ็ด นะฮะ สุดท้ายนะครับเกมนี้ Assassin's Creed Valhalla นะครับ เป็นเกมที่ สามศูนย์หกศูนย์ เท่านั้นถึงจะเล่นในปรับสุดได้นะครับ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ปรับไม่ได้นะครับ เพราะว่าแรมมันเต็มหรือต่อให้ปรับได้เฟรมก็ร่วงกระจุยกระจายเลยนะครับ ตัวนี้ปรับ Ultra สูงสุดเลยนะ เฟรมยังได้ประมาณ ห้าสิบสาม ส่วน storage ภายในนะครับ ก็ให้มาประมาณ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ format แล้วเหลือ สี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ความเร็วไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าในส่วนของค่า read เนี่ย สามจุดห้า กิก ค่า write ประมาณเกือบ สอง กิกนะครับ ไม่ได้แรงสุดตาราง เพราะว่าสุดตารางอย่างนี้คุณได้เห็น เจ็ด กิกต่อวินาทีในส่วนค่า read แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้บ้า benchmark ใช้งานทั่วไปไม่ได้ถ่ายโอน footage อะไร มันก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าคุณอยากจะอัพ เอส เอส ดี เนี่ย ผมไม่แนะนำให้อัพ แต่แนะนำให้เพิ่มนะฮะ เพราะว่าช่อง เอส เอส ดี อีกช่องเนี่ย เอ็ม ดอท ทู มันยังมีว่างอยู่ สุดท้ายนะครับ ก็จะมีโปรแกรม Utility ที่ทาง ASUS เขาฝากผมมาโปรโมทนะครับ ก็คือโปรแกรม My ASUS นะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ค่อยได้ใช้พวกโปรแกรม Utility เท่าไหร่ โน้ตบุ๊กที่ผมซื้อมาไม่เคยลง Utility เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้พูดตรงๆสำหรับคนที่ไม่ได้แบบใส่ใจเรื่องการดูแลเครื่องเอง หรือว่าแบบกลัวซอฟต์แวร์ไม่ได้อัปเดตล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยไอ้โปรแกรมแบบเนี้ยอย่าง My ASUS เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับ ก็คือมันจะคอยอัปเดตเครื่องคุณอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆ ให้อัตโนมัติ ดูข้อมูลการรับประกันอะไรต่างๆ ในนี้ได้หมดนะครับ รวมไปถึงการทำ troubleshoot อะไรเนี่ยมันก็ทำได้เช่นเดียวกัน เวลามี blue screen ไอ้โปรแกรมนี้ก็จะช่วย detect นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะฟีเจอร์เนี้ยก็คือในเรื่อง power and performance นะครับ มันสามารถปรับได้ว่าแบตเนี่ยคุณจะให้มันชาร์จถึงเท่าไหร่นะครับ Full capacity ปรับให้มันเต็มได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอา balance mode ก็ได้นะครับ หรือว่า maximum lifespan mode ก็ได้นะครับ แต่ละโหมดต่างกันยังไงนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบคือชอบเสียบสายชาร์จคาไว้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องชาร์จ full capacity นะครับ อย่าชาร์จให้มันเต็ม เปิดเป็น maximum lifespan ก็ได้นะครับ เพราะว่าแบตมันจะชาร์จไว้ถึงระดับหนึ่งแล้วก็ไม่เต็มนะครับทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นั้นยาวนานมากขึ้นนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ถามว่ามันจำเป็นไหม มันไม่ได้จำเป็นนะครับ แต่มีแล้วมันทำให้การใช้งานของคุณเนี่ยมันดีขึ้นเยอะ ก็สรุปเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันก็ลงตัวนะ ลองดูสเปคอะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่ามันสามารถเล่นเกมและปรับสุดได้ทุกอย่างนะครับ ด้วย วี แรม ที่หกกิกเนี่ยผมเชื่อว่าอีก สองถึงสาม ปีก็ยังพอไหวนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณมองโน้ตบุ๊กที่เล่นเกมจริงๆ แล้วไม่ซีเรียสว่าต้องเป็น body อาร์ โอ จี ที่มันสวยงามมีฟีเจอร์ มีลำโพงที่ดีกว่า มีระบบระบายความร้อนที่ดีกว่าอะไรต่างๆเนี่ยเน้นแค่เรื่องสเปคและการใช้งานเพียวๆเนี่ย TUF Gaming เป็นทางเลือกที่คุ้มกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ สามศูนย์หกศูนย์ คือการ์ดจอขั้นต่ำที่สุดของ อาร์ ที เอ็กซ์ ที่ผมยกให้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ อย่างแท้จริงไอ้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยมันไปต่อในอนาคตไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเล่นปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังพอไหวอยู่นะครับ ยังไงก็ตามมันแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมุมมองของนักรีวิวที่มองในมุมของการเล่นเกมเท่านั้นนะครับ สรุปอีกทีหนึ่งนะฮะประมาณ สี่หมื่นสามพัน เนี่ยตัวนี้เอาไปโน้ตบุ๊กเล่นเกมเน้นสเปคเพียวๆ ก็ถือว่าคุ้มเลย